ในอดีตชีวิตเคยมืดแปดด้าน แต่วันนี้กลับมีชีวิตที่รุ่งโรจน์สว่างไสวขึ้น ธัญเนี่ยพลิกชีวิตด้วยวิธีคิดยังไง ธัญไม่ได้มาจากครอบครัวที่ perfect นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหย่าร้างกันตั้งแต่ธัญหกขวบ และธัญเป็นคนที่อยู่กับคุณพ่อมาตลอด แล้วพอเริ่มโตก็ทำธุรกิจมา สิบ ปี เจ๊งธุรกิจมา สิบ อย่าง แฟนที่คบกันมา สิบสอง ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ บ้านรถทรัพย์สินธุรกิจทุกอย่างที่มีถูกยึดไปหมด และยังไม่พอค่ะ ตัวเองเนี่ยมาป่วยเป็นโรคร้าย เป็นโรคมะเร็ง ตัวเนี่ยเป็นโรคสะเก็ดเงิน ชีวิตคือรู้สึกแย่มาก ทำไมชีวิตต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้ด้วย ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย ฉันทำอะไรผิด ทำไมชีวิตฉันถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ตอนนั้นมันไม่มีที่ไป ก็ไปอยู่กับคุณแม่ พอไปอยู่กับคุณแม่เนี่ย คุณแม่ธัญก็แบบ เป็นชาวไร่ชาวสวนเนาะ แม่ก็ตื่นแต่เช้ามาเลย แล้วแม่ก็บอกว่าลูกวันนี้ลูกจะกินอะไร เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้ลูกกิน ธัญก็เลยบอกว่าแม่ แม่ไม่ต้องทำหรอก วันนี้หนูทำกับข้าวให้แม่กินนะ แม่กินข้าวสิและในขณะที่แม่นะคะ ทานข้าวที่ธัญทำให้ แม่ก็น้ำตาคลอเบ้า แล้วแม่ก็พูดมาคำนึงว่าลูกรู้ไหมว่าข้าวจานนี้เป็นข้าวจานแรกเลยนะลูกของชีวิตแม่ที่ลูกทำให้แม่กิน ความรู้สึกตอนนั้นคือธัญรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ คือคนที่ให้ชีวิตฉันมา คือคนที่ให้ร่างกายที่ perfect สมบูรณ์กับฉันมา แต่ตัวฉันกลับไม่สามารถดูแลมันได้ฉันไม่สามารถที่จะทำให้แบบชีวิตฉันมันดีได้ คือวันนั้นน่ะความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจริงๆ ธัญเปลี่ยนความคิดเลยทันทีว่าฉันจะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา ฉันจะไม่ยอมจำนนต่อคำพูดของหมอที่บอกว่าอยู่ได้อีกไม่นาน บอกตัวเองว่าฉันจะไม่ยอมตาย ฉันจะตายไม่ได้ ฉันจะดูแลผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่ฉันที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย จนเขาหมดลมหายใจที่อยู่บนโลกนี้ จนวินาทีสุดท้าย ฉันคิดอย่างนั้น ยังไงก็แล้วแต่ ฉันจะต้องอยู่ให้ได้ พอมานั่งคิดแบบนี้ปุ๊บ มานั่งทบทวนตัวเองว่าทำไมวันนี้ชีวิตตัวเองถึงแบบล้มเหลวทำไมต้องมาเจอเรื่องแย่ๆ เราจะปรับยังไง ธัญรู้เลยว่าคนป่วยเพราะอะไร คนป่วยเกิดจากห้าปัจจัยหลัก ถึงเวลากินไม่กิน ถึงเวลานอนไม่นอน ถึงเวลาพักไม่พัก ถึงเวลาขับถ่ายไม่ขับถ่าย เจอปัญหาคิดลบทุกสถานการณ์ ซึ่งธัญมีครบเลยค่ะ ห้าข้อนี้ ธัญเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนวิธีคิด เจอปัญหาอะไรปุ๊บคิดบวกทุกสถานการณ์ วันนั้นเริ่มเลย บอกตัวเองเลย คำแรกเลยทันที ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก โชคดีที่แฟนตายจาก ตอนที่อายุยังน้อยอยู่ ฉันยังสามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็โชคดีที่โรคร้ายเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเอง มันเป็นสัญญาณเตือนว่าดูแลตัวเองไม่ดี ก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดี จะต้องปรับร่างกายตัวเองใหม่ให้กลับมาแข็งแรงขึ้นวันนั้นบอกตัวเองเลย ถึงเวลากินธัญก็กินค่ะ ถึงเวลานอนธัญก็นอน พอเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย ระบบการขับถ่ายมันเป็นไปตามธรรมชาติ ระบบการขับถ่ายดีขึ้น ธัญเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด เวลาที่เราเจอปัญหาหรือเจอเรื่องเลวร้ายอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ย สมัยก่อนนะ เวลาพอเจอปุ๊บ ทำไมชีวิตมันแย่อย่างนี้ ทำไมชีวิตต้องมาเจอแบบนี้ ทำไมชีวิตฉันมันเจอเรื่องเลวร้าย ธัญจะไม่คิดอย่างนั้น เพราะการคิดแบบนั้นมันคือการย้ำคิดย้ำทำตอกย้ำว่าตัวเองเจอแต่เรื่องร้ายๆ ธัญบอกเลย ฉันโชคดีที่สุดที่เจอเรื่องแบบนี้ ฉันโชคดีที่สุดที่เจอปัญหาแบบนี้ ฉันโชคดี คือเอาความว่าโชคดีเข้าแทรก เข้าแทนที่ พอทำแบบนั้นน่ะ มันติดเป็นนิสัย แล้วมันติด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 จนปัจจุบันนี้ธัญก็ยังติดนิสัยแบบนี้อยู่นะ เวลาธัญทำอะไรปุ๊บเนี่ยธัญบอกเลย เจอปัญหาปุ๊บ ฉันโชคดีที่เจอ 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 วันนี้ธัญเป็นคนหนึ่งค่ะที่กล้าพิสูจน์คำนี้ได้เลยว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอปัญหาที่ไม่ดีปุ๊บเราเอาความคิดดีๆเข้าไปเลยเข้าไปกระแทกเลยบอกเลยฉันเป็นคนที่โชคดีวันนี้นะคะธัญขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะตัวธัญเองธัญพลิกชีวิตได้เพื่อนๆทุกคนก็สามารถพลิกชีวิตได้เหมือนกับธัญนะคะที่ตอนนี้ได้รับสัญญานามว่าครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตมาเจอกันนะคะที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ